สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ วันนี้เข้ามาในสวนทุเรียนของ ทวดนะครับ ก็แปลงนี้นะครับก็เป็นแปลงอินทรีย์ 100% นะครับไม่มีการใช้สารเคมีนะครับเพราะว่าปลูกผสมผสานทวดก็ 80-90 แล้วนะครับอายุ ครับ80 กว่าแล้วนะครับปีนี้ ก็มีทุเรียนนะครับ ต้นใหญ่นะครับก็มีอายุตั้งแต่ ประมาณ50 ปีเป็นทุเรียนบ้านนะครับ ก็เป็นผลผลิตให้ทุกปีนะครับในตอนนี้ก็เป็นทุเรียนบ้านนะครับก็ผลผลิตก็นะครับให้แล้วก็แซมด้วยพวกกลุ่มของทุเรียนหมอนทองนะครับ หมอนทองต้นนี้ก็เนี่ยครับงั้นก็ไฟท็อปไฟล่าน่าจะลงแล้วนะครับก็มีอาการปลายยอด เพราะเป็นทุกปีเหมือนกันนะครับต้นนี้ นะครับก็ ใบนะครับก็จะไม่ค่อยสวยเพราะว่าไม่ได้พ่น สารเคมีนะครับใส่เฉพาะปุ๋ยในช่วงของการทำดอกก็คือ8 24 24นะครับหลังจากนั้นก็คือจะเป็นขี้วัว ทวดก็จะใช้แต่ขี้วัวแล้วก็ผมจะให้เติมในกลุ่มของอินทรีย์เคมี นะครับปลูกไปนะครับก็ มันเป็นพื้นที่ที่ปลูกกันแล้วแน่นนะครับ นี่ตรงนี้ดูนะครับ หลายต้นนะครับ อันนี้ก็หลายต้นก็แขวน ลูกนะครับต้นนี้ก็มีการตัดไปแล้วบ้างนะครับนี่เข้ามาดูนะครับพวกนี้หนามเนี่ย นะครับก็จากการดูนะครับก็น่าจะตัดได้แล้วนะครับ หนาม คว่ำแล้ว เดี๋ยวก็สัก อีก3 วันค่อยมาตัด นะครับลูกก็มีเยอะแยะนะครับตัวนี้ก็ มีการตัดนะครับวันรอบที่แล้วนะครับมี เขาเข้ามาตัดนะครับ รับซื้อกิโลละ100ตัดกิโลละ100ก็ได้ไปประมาณ สัก100 กว่ากิโลนะครับ อันนี้ก็เกิดจากเชื้อ เนี่ยครับใช้ทอบลงแล้วก็เข้ามารักษา นะครับก็ตัดขายไปชุดหนึ่งนะครับทวดก็แบ่งขายไปก็เขามา ตัด ส่วนที่เหลือนี้ก็ไว้ให้กับลูกหลาน เพราะว่าทวดมี ลูก10 คนนะครับมีลูก10 คน มีเขย มีลูกมีเขยมีสะใภ้ก็รวม20มีหลานมีอะไรมีหลานมีเหลนก็ หลักร้อยนะครับ ตระกูลนะครับของทวด นี่ก็ ด้านบนนะครับด้านบนก็ติดเยอะอยู่ ครับชูนั้น ครับแล้วก็ ต้นหนึ่งครับต้นนี้ก็ ลูก มีหลายรุ่นนะครับรุ่นแรกก็ไม่กี่ลูกแล้วรุ่นหลังนะครับ อีกเยอะตัวนี้เขามาทีมตัดเขาเข้ามาเขาขอจองต้นนี้นะครับเพราะที่จะ มาตัดรุ่นหลัง แต่รุ่นนี้ก็น่าจะ3-4 วันเดี๋ยวก็เข้ามา เอาลงแล้วนะครับเพราะว่า มันเริ่มแก่แล้ว เอาแล้วหลอกเสือทำไม นะครับก็ทุเรียนปลูกนะครับก็ชุดไหนที่มีปัญหาก็ปลูกไปนะครับ น้ำเนี่ยแทบที่จะ ไม่ต้องให้เท่าไหร่นะครับดูจากสภาพดินครับพื้นที่ตรงนี้นะครับ สมัยก่อนนะครับไม่มีน้ำเลยนะครับนี่ผมมาเดินน้ำให้แต่ว่าก็ไม่ได้ค่อยเปิดเท่าไหร่เพราะว่าดินข้างล่างดูดิน ข้างล่างนี่จะดีนะครับ ขวางต้นไม้ไว้นะครับต้นทุเรียนไว้ก็ รอดเกือบทุกต้น ไอชุดนี้เพิ่งมาปลูกนะครับเนี่ยผมเอาก้าทุเรียนนะครับมาปลูกไว้ นะครับ มันติดกับทุกต้นนะครับ อันนี้ เสริมรากนะครับ ต้นนี้ก็9 ปีที่3นะครับเพราะเพิ่งเอามาปลูก ก็ แขวนลูกติดลูก แล้วบ้างนะครับลูกอันทรงนะครับทรงสวย นะครับข้างบนลูกส่วนใหญ่ทุเรียนที่ผมเอามาปลูกเนี่ยเป็นทุเรียนของชุมพรทุเรียนชุมพรคือลูกเขาจะรีนะครับก้นแหลม รีนะครับไม่ใช่ลูกกลมนะส่วนใหญ่ถ้าเป็นลูกกลมเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นของกลุ่มของโซนยะลานะครับลูกเขาจะกลม ต้นนี้นะครับวันรอบที่แล้ว มือตัดเขาก็มาเลือกตัดไป1 2 3ตอนนี้ประมาณ 5-6 ลูกแล้วนะครับที่ตัดไป ก็เหลืออยู่4 ลูกอันนี้ทวดบอกว่าเอาไว้ให้ลูกหลานได้กินนะครับก็ให้ผมก็มาดูว่าตัดได้ยัง นะครับถ้าเราตัดกินเองผมยังไม่รีบตัดนะครับ เดี๋ยวขอเวลาอีก3-5 วันนะครับแล้วก็มาตัดเดี๋ยวทำให้ได้ เนื้อที่แก่ นะครับเนื้อที่แก่ดีนะครับ หลายต้นนะครับเริ่มอันนี้เป็นปีแรกนะครับอันนี้คือทุเรียนสาวปีแรกเลย นะครับ พวกนี้ทุเรียนสาว นะครับต้นนี้นะครับฟื้นจากความตายมา เมื่อปีก่อนยังไม่มีใบเลยนะครับก็เลยงดการทำ ลูกมา1 ปีเพราะก่อนหน้านั้นเขาปิดลูกได้เยอะ แล้วก็ผมก็ขึ้นมาแต่งแขนงไว้นะครับเพื่อเอาลูกปีนี้ก็ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวอุ๊บ นะครับ นี่ก็ได้ก็น่าจะได้อยู่ หลายลูกอยู่เหมือนกัน ครับ ต้นสมบูรณ์ต้นใหญ่นะ นี่คือลักษณะของโคนนะครับข้อเสียของ รุ่นก่อนทำทุเรียนเขาจะเนี่ยครับเอาหญ้ามาสุมๆแล้วก็จะเป็นเชื้อรานะครับถ้าต้นไหนไม่เป็นลูกก็จะเอามีดมาสับๆๆๆๆนะครับ นี่คือ วิธีของคนสมัยก่อนซึ่งผมก็บอกแล้วแปลงนี้ผมไม่ได้ให้เน้นอะไรไม่คือถ้าต้นไหนตายเดี๋ยวผมมาปลูกใหม่ให้ นะครับต้นไหนตายเดี๋ยวก็ต้นเนี้ยเหมือนต้นนี้ผมเพิ่งเอามาซ่อมใหม่ให้ ครับพอตรงนี้ตายไปเกิดลักษณะอย่างนั้นนะครับทวดก็จะเอาเนี่ยครับสับดินนะครับขุดดินใส่ๆนะครับแล้วก็ เอาขี้มาใส่ นะครับ มันก็จะมีลักษณะปัญหาอย่างนี้นะครับซึ่งเราก็ไม่อยาก จะไปซื้ออะไรเพราะว่าคนแก่เขาก็มีความสุขในการทำเนี่ยครับ ก็เอามาใส่ โคนเอาไว้นะครับ จริงๆโคนต้องโล่งนะครับเพราะว่าดินมันมีความชื้น ต้นนี้กลุ่มของลูกเล็กนะครับติดลูกก็เยอะอยู่ นะครับต้นนี้ก็ติดลูก3รอบแล้วนะครับ เนี่ย สองลูกนั้นเดี๋ยวกิ่งนั้นก็แห้งตายนะครับ ต้นก็เริ่มจะมีปัญหาเพราะว่าจริงๆเนี่ยผมไม่อยากจะมาจัดการในเรื่องของให้เป็นระบบเพราะว่า ความสุขของคนแก่นะครับเขาอยากจะ บางครั้งนะครับถ้าเรามาแต่งลูกออกเยอะเนี่ย นะครับเขาก็จะ เหมือนแต่ว่าอยากได้เยอะแต่พอเหลือน้อยก็ความสุขทางใจก็ ไม่เยอะ จริงตรงนี้นะครับมีอยู่ต้นหนึ่งนะครับตอนนั้นก็กำลังให้ผลผลิตก็ตายไปก่อนผมก็เลยเอามาใส่ กับพวงมณี2ต้นนี้เอามาใส่เลยนะครับ บอกเลยว่าแปลงนี้ถ้าต้นตรงไหนตายผมก็มีต้นพันธุ์มาใส่ให้เพราะว่าแปลงนี้นะครับไม่ต้อง มีระบบอะไรมากนะครับปุ๋ยอะไรก็ไม่ต้องเติมเยอะนะครับ3ปีทุเรียน3ปีเนี่ยส่วนใหญ่จะให้ผลผลิต กับเริ่มออกดอก นั่นก็คือ ไม่ว่าทวดเขาจะ ทำลักษณะไงเราก็จะไม่ไปกำหนดอะไรนะครับก็ในการขุดดินดูดินนะครับ ดูสภาพดินที่ขึ้นมา ดินดีมากนะครับ นะทวดก็จะขุดขุดขุดแล้วก็เอาหญ้านะครับหรืออะไรมาใส่โคนนะครับก็ ไม่เป็นไรนะครับ มันบอกคือดินมันจะดีนะครับมันก็ทำต้นไม้โต ครับแปลงนี้ทุเรียนนะครับผม เอามาปลูกไว้เนี่ยครับ ค่อนข้างที่จะแน่นเลยนะครับเพราะว่า ต้นไหนตายก็ตัดออกไปเอาต้นที่เหลือ ปลอมอ่อนทองเนี่ยถ้าเราทำลักษณะนี้มันก็จะไม่ อัตราการรอดหรือการตายมันก็เยอะนะครับ ดังนั้นก็คือเราก็ ปล่อยไว้อย่างนั้นเลยตรงนี้ก็คือลักษณะลำคลองสาธารณะอันนี้ก็เป็นลำคลองมาจากต้นน้ำบาโรยต้นน้ำผาดำไหลลงคลองอุตภเปา เป็นแหล่งน้ำที่ไหลอยู่ตลอดเวลานะครับเป็นแหล่งน้ำดีมากนะครับเวลาหน้าน้ำจัดนะครับก็ ที่ท่วมหาดใหญ่จัดนะครับก็ขึ้นในส่วนนี้ก็ประมาณ หัวเข่า นะครับที่หาดใหญ่ท่วมหนัก นะครับต้นนี้ก็อายุ50ปีปีนี้นะครับก็ให้ผลผลิตมาเยอะร่อแร่แล้วนะครับ <laughs> นะครับ เอาอัดผลผลิตบางปี300ลูกนะครับติดเป็น300-400ลูก ครับปล่อยร่วงเองตามธรรมชาติ นะครับวิธีสวน ทุเรียนนะครับแบบอินทรีย์ 100% นะครับ แล้วก็ ปลูก ไปซ่อมไปนะครับปลูกให้แน่นไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าทำเป็นระบบให้ห่างๆเนี่ยมันต้องจัดการเรื่องหลายอย่างแต่ว่าเราปลูกอย่างนี้นะครับต้นไหนตายนะครับก็ ปลูกใหม่นะครับนั่นคือของทวดนะครับของทวดกลั้นอายุก็80กว่าปีละนะครับลูกหลานเลนนะครับก็เกือบ100แล้วนะครับผม โอเคนะครับ ผมก็อยู่ในรุ่นของหลานนะครับ ก็วันนี้ทวดไปบอกว่ามาดูทุเรียนหน่อยว่าตัดได้ยังนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีเวลาได้เข้ามานะครับ ก็จะ เวลามาดูก็ดูต้นไหนที่มันตายหายไปก็เอามาซ่อมให้นะครับ ก็ให้ปลูกใหม่นะครับ ทดแทนกัน โอเคนะครับ ฝากติดตาม YouTube ปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้ด้วยครับครับ สวัสดีครับผม